สวัสดีครับเดลเสื้อดำ Channel วันนี้ผมก็ไปจตุจักรมาไปซื้อสัตว์ชนิดหนึ่ง มันบินได้แล้วมันก็มีชื่อว่ามาเวลนั่นก็คือ นกแก้วของผมเอง เป็นนกแก้วกินชีนะสี normal เชื่องมากๆเลย ชื่อว่ามาเวลนะมาเวลเยอะไปตรงนู้นหน่อย ก็ให้มันยืนบนคอเหล่าเล็บตั้งแต่เด็กเลย ตอนนี้มันก็ดูเหมือนมันเริ่มจะหิวแล้วนะเพราะว่าถุง มันเริ่มบางๆแล้วถุงผักอาหารเนี่ย ก็ มันก็เป็นอย่างนี้เลยครับ ขี้กัดจะมัดตอนที่ไปนี่ เป็นที่ผมเอามาว่ามันเป็นตัวแข็งแรงที่สุดแล้วนะ เป็นตัวที่แข็งแรงที่สุดแล้ว แล้วก็ ตัวอื่นก็นอนหมดแล้วแล้วก็นอนราบกับพื้นเลย ก็ไม่ได้เอามาก็เลยเอาตัวที่มันแข็งแรงแข็งแรง พอป้อนอาหารปุ๊บก็ไม่ค่อย กัดแล้ว มันไม่ได้จะกัดผมหรอกครับผมว่ามัน หิวมากกว่า ชื่อว่ามาเวล สี normal นะครับเนี่ยสีก็กำลังสวยสี normal ปีกมัน หางก็สีแดงเฟี้ยวสวย ผมก็จะจับมันยืนตรงนี้นะครับ จะจับมันยืนตรงนี้นะตรงนี้แหละ ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาวันนี้นะครับมันก็เลยไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ เดี๋ยวเลี้ยงอีกหน่อยก็เชื่องแล้ว เวลาจับนกน้ำ ห้ามจับอย่างนี้นะครับ ผิด ต้องให้มันขึ้นมาตรงนิ้วนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย มันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่วันเดียวมันแค่วันเดียวอยู่กับผม ผมก็เลยต้อง ทนจับอย่างนี้ไปก่อน ปีกก็ค่อนข้างสวยนะครับ จุ๊บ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  นกก็พักไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปหยิบอาหารมาให้ดูนะครับมาให้มาก็เป็น ร้านที่ผมไปซื้อคือร้านพี่เนยนะครับ ที่จตุจักร อาหารก็จะเป็นกระปุกนี้ 150 บาทนะครับ กระปุกนี้ แล้วก็จะมีกะลิงแล้วก็ไส้ไก่ ไส้ไก่ก็จะมีสองแบบ แบบนี้คือแบบแพงนะครับ คือหลุดยากหน่อย หลุดยากมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งเป็นสีเหลือง ก็ส่วนใหญ่คนก็จะใช้สีเหลืองกันเพราะว่ามันถูกนะ แล้วมันก็หลุดง่ายด้วย ช่วงแรกๆผมก็จะเลี้ยงไว้ในกล่องนะครับ กล่องเลย เพราะว่ามันพกง่ายแล้วก็ตัวมันไม่ได้ใหญ่แล้วมันก็จะอยู่ในกล่องได้ ก็จะวางกล่องไว้ แล้วก็จะมีคอเหลาเล็บ พันกินชิคอนัว ตัวละ 1,000 บาทนะครับผม ส่วนก็จะตรงนี้ก็จะมีแหวนอยู่ตรงทางฝั่งนี้นะครับ นี่แหวน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่นะครับแหวน สีทอง 40 บาทนะครับผม ตอนนี้มาเวลก็อยากจะลงแล้วนะ ก็ให้มาเวลลงเลยแล้วกัน เดินได้แล้วนะ ตัวนี้ก็เหมาะกับเด็กมากเลยนะครับ ผมก็มีนกอยู่ตัวเดียวนะครับ คือมาเวลเนี่ยแหละ เป็นลูกป้อนกินชีตัวละ1,000ผมไปซื้อมาจากร้านพี่เนยนะ ร้านเนยแถวจตุจักร นกพี่เขาก็จะแข็งแรงนะ แข็งแรงแล้วก็ราคาก็พอจับต้องได้ เชื่องไหม ถ้าวันแรกสำหรับผมนะ ถ้าประมาณเนี้ยถือว่าเชื่องมากเลยนะ ตัวนี้น่าจะอายุประมาณ 45 วันนะ อาจจะนะ เท่าที่ผมรู้ ก็ต้องหาผ้ามาลองมันด้วย ไม่งั้นขามันจะแบะออก ก็สำหรับแค่วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ